โอเคครับไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินไม่ได้ใส่รองเท้าเนาะ ก็โดนลวดนะครับที่เขาชาวบ้านเอามัดไว้นะ มัดไม้ไผ่ไว้เห็นไหมครับตัวนี้ นี่ลวดนี่ เห็นไหม ก็ เดินด้วยความระมัดระวังเนาะก็มา เที่ยว มีเลือดโอ้เมื่อวานก็ได้แผลวันนี้ก็ได้แผลนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆฮะ มาก็ เราก็พากันเดินดูบรรยากาศเนาะ แต่ว่าตอนนี้กลับแล้วครับไม่สุขสบายเนาะเพราะว่าได้รับอุบัติเหตุแผล เลือดไหลโซ่เลยฮะเห็นไหมครับ ก็มัน เกิดอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าไม่อยากให้ทุกท่านเกิดอุบัติเหตุหรอกครับ ถ้ามันไม่ปลอดภัยก็อย่าไปขนาดผม <laughs> พยายามแล้วนะพยายามเดี๋ยวดูเรื่องความปลอดภัยแล้วนะแต่ว่าก็โดนกับตัวเองจนได้นะก็ระวังนะครับมันจะมีปลายลวดเล็กๆตรงสะพานนี้ ก็ใส่รองเท้าก็เดินมาผมพอดีผมไม่ได้ใส่รองเท้าเมื่อกี้แวะไปน้ำตกมานะก็ถอดรองเท้านะครับเนาะ ซึ่ง ก็ขอทุกท่านมีความสุขและได้รับความปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ สะพานบุญเมื่อกี้เราก็เดินย้อนกลับมาจากวัดป่านะ เส้นนู้นไปวัดป่านู่น เดินไปวัดป่านะครับแต่ว่าเราเดินไปมาถึงเกิดอุบัติเหตุก่อนเนาะ ก็เดินมา ตรงนี้ก็มีชิงช้าให้นั่งไกวนั่งเล่นนะครับ ครับย้อนมานี่ก็เป็นที่นั่งพัก เขตนี้เป็นบริเวณวัดนะครับ temple นะ temple ทุกคนก็ มาอยู่ก็ได้ความสงบนะครับผมเนาะ เป็น กิจวัตรประจำวันของชาวบ้านเวลาตอนเช้าพระก็จะออกบิณฑบาตมา เวลามีงานบุญนะก็จะมีการ เดินทำบุญไปตามสะพาน วันนี้เราไม่ขึ้นไปนะครับท่านศาลาข้างบนเราไม่ได้ขึ้นไปนะ วันนี้หมดเวลาละเพราะว่า ได้รับอุบัติเหตุ ก็กำลังจะเดินทางกลับ นะ ในเลือดก็ เจ็บนิดๆนะไม่เป็นไรไกลหัวใจครับ เข้ามา ก็ชุมชน การท่องเที่ยวนะเป็น เป็นที่หมายที่หนึ่งที่ทุกคนมาก็จะพามา วิสิตกันนะครับเนาะ ชุมชนท่องเที่ยวนะครับ ก็ เราก็จะเดินกลับแล้วครับ เดินกลับแล้ว สุดท้ายนะครับเราชมวิวอีกครั้งหนึ่งนะบ้านแพมบกโคโกโซ นะ โอเค แดดออกมากเลยฮะขอให้ท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ